สวัสดีครับ พี่น้อง มาหอดจอดถึงแล้วครับ ชมบรรยากาศครับ ภายในงาน สักคิ้วสวยพะนะ มาดามบัวโอ้ผู้ใดอยากสักคิ้วก็มาได้ครับ นี่ มาแล้วครับหลังเวที นี่ <laughs> ยังเป็นหยังเป็นหยังเนาะ เมื่อนี้เป็นล้านแบบว่า คอนกรีตโอ้บ่แม่นคอนกรีตดิ
ข่อยซุมีเงินอยู่
ยางมะตอย เถอะ โอ้พื้นที่มื้อนี้ถือว่า กว้างใหญ่ไพศาล4สนามฟุตบอล วงจอดรถอีกเพียบ พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย นะครับ สุดยอดสุดยอด ฟ้าฝนชลทานพี่น้องบ่ต้องเป็นห่วงดอกบ่ต้องเป็นห่วงดอกบ่ตก บ่เคยตกจักเทื่อ ทีมไลฟ์สดเข้ามาแล้วครับคุณนะ ลากสายกัน ระยงระยั่งจะเป็นหยังเป็นหยังนะครับ เครื่องดื่มพร้อมเก้าอี้พร้อมนะครับสองฝั่งทางคือเก่าคือเดิมครับโอ้บางหันนี่ซักคิวอันนี้ทำเล็บ <laughs> ต่อขนตากับมีบ่เนี่ยโอ้ยังเป็นหยังเป็นหยังบ่เนี่ย สุดยอดเลยครับ ไปเบิ่งมุมกว้างพี่น้องเฮา ออกได้ว่าทางนี้เขามีทางออกกันบ่ ตวนครับ ตวนจุดอย่างเดียวครับ มีทางเดียวคือตวนจุดโอ้ ลุยถือไว้ให้นะลุย ถือให้นะ <coughs> โอเค ปึ๊บมา โอเคครับผม ป๊าดโถ เบิ่งพื้นที่พี่น้องครับ ไม่ต้องย่านว่าสิไง บ่มีให้ไงครับ ป๊าดโถพี่น้องครับ สวรรค์พื้นที่มือนี้ให้ มันต้องจังซีสุดยอดอีหลี นะ แต่ว่ายังมึงเว้นให้เจ้านอนยุงเด็กกันสิดิ ฮะ บ่มีตกมีแต่ห้ำโอ้ สุดยอด เบิ่งไปยังพี่น้องเอ้ยเบิ่งไปยังครับ ข้างหลังพื้นที่จอดรถบ่ต้องเป็นห่วงครับ กว้างใหญ่ไพศาลก็มองตั้งไว้ที่อีก โอ้ ว้าวโถ อันนี้เป็นลานเพื่อนด้านหลังตลาด หัวถนน นี่ครับ ตลาดอยู่ทางนี้ ข้างหน้าก็เป็นถนนใหญ่ เลี้ยวซ้ายเข้ามาปุ๊บ เจอตลาดก่อน เลยผ่านตลาดมาก็สิเป็น เวทีลานเพื่อน จัดงานนะครับ โอ้ ผมบ่กล้าย่างออกไปทางฝุ่นผมย่านพ่ออันเสียงเพลงลิขสิทธิ์ มึงกล่องเพิ่นติล่ะ นี่อันเพิ่นซูมผู้สาวดีๆ ซูมผู้สาวนี่โพดแล้ว ทีมงานนี่เว้าซื่อซะสวัสดีครับสวัสดีครับ ผู้สาวใดงามๆนี่เขาเจ้าสิซูมไปดอกว้าเขาท่าอยู่เขาเจ้าก็ได้ แน่นอนอีหลี มาฮอดแล้ว ทางมีเข้าก็เตรียมตัว ติดตั้งแล้วครับ ผ่านคือเก่าครับมื้อนี้ผ่านคือเก่า แน่นอนครับ ระบบดึงสัญญาณอินเทอร์เน็ตเขาเจ้า มึงเสาสัญญาณโอ้ยเฉพาะเน็ตผม บ่มีละแม่บัดใดมื้อนี้เพิ่น2เสา3เสาพุ่นพี่น้องครับ ปักขึ้นมัน เมืองลมพี่น้อง มันพัดไปขึ้นจนว่านะ ลมแห้งบ่แห้งส่ำใดพี่น้องเมืองมันบ่มีต้นไม้ให้เบิ่งว่าเลยบ่ฮู้ว่ามันลมหรือบ่ลมเนาะแต่จริงลมเลยครับพุ่นน่ะ โอ้ย สถานที่แบบนี้แหมสุดยอดเลยโอเคเลย ฟึบ ได้จังสีสุงานนี่บ่ สุดยอดเลยครับ คาดว่ามันแรงคงสิ บ่มีหม่องยืนนะครับ เต็มอายะคือเอา มาย่ำเด็กอะ พี่น้องก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีคือเก่านะครับผม
ข้างหลังไปได้อยู่ไหม หรือว่ารถข้างหลังมันขอได้อยู่อ่ะ ว่ามาข้างหลังเดินไม่ได้
แนวอยู่แนวกินกันหลายเลยครับข้างนอกเขามาชมข้างนอกนะครับ บัตร180 บาทนะครับ ราคาบัตร ที่เก่านั่นแหละครับพี่น้อง ด้านหน้างานครับ ร้านค้าร้านขายนอกจากจะยุ่นตรงนี้แล้วที่งานแล้วก็ยังมีในตลาดอีกหลายนะครับผม ว้าว อย่างน้อยถ่ายคลิปแล้วเขาก็สิไปหาเนื้ออยู่ในกินนะครับพี่น้อง นี่รองเท้านะครับผมคุณนะ ร้าน ลงว่าสุกี้บางพีบ้า สุดยอด
ดึงทางนี้ไม่มีเหรอ
สินค้ากำลังสิมาตั้งครับผม พวกเดี๋ยวที่เป็นเสื้อผ้าเขาเจ้ายังไม่ทันได้การลงพี่น้องเห็นบ่ <laughs> ฮอด
เดี๋ยวเรียนยินจ่ามื้อนั้นซื้อใส่แล้วบ่แม่นติวันซื้อ
ครับผม
เลยมื้อนี้มีโอกาสแล้ว
โอ้ อันนี้เลดด้วยนะครับนี่
เลดครับ
บ่แม่นทองคำขาวเนาะ
บ่แม่นครับ
<laughs>
<laughs> เลดของแท้เลยครับ
ว้าว สุดยอดเลย
ใส่ร้องเพลง
กำไรสเตนเลส ราคาของเราอยู่
เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
ไม่อยากตื่นเต้น
อะไรอากาศนี้
เออนี่ใครไม่อยากตื่นเต้นกูไม่อยากตื่นเต้นช่วงนี้
ผ่านมาไม่รู้กี่คนแล้ว
เมืองสภาพอากาศครับเพิ่นกระย่านนะครับเพิ่นบ่กล้าลง เพิ่นบ่กล้าลงของพี่น้องเอ้ย
เปียกแล้ววันเสาร์อยู่ที่ตลาด
เนี่ยครับเนี่ย ตอนนี้เห็นแบบสดๆเลยครับ
ไปกับนี่นะปล่อยแต่ว่าน้องแกม
เพิ่นบ่กล้าลง
ปล่อยเลย
เพราะเพิ่นย่านฟ้าย่านฝนเนาะ ถามว่ามันกับจังสีแทบจะซุมื้อแล้วครับแต่ว่ามันก็บ่ตกดอก บ่เห็นตกเด้ นี่แนวมักผมเป็น หมึก ย่าง กับข้าวเหนียวฮ้อนๆเนี่ย ถูกใจหลายนะครับ หรือหมึกย่างข้าวเหนียวร้อนๆ นี่ครับ ครับอีกอย่างหนึ่งพี่น้องครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ นกกระทาย่างโอ้รองเท้าเพิ่นรองเท้าแตะ แล้วก็ใส่ คือว่าสินค้ากับบ่แพงนะครับพี่น้อง รองเท้ารองเท้ารองเท้า นี่ รองเท้าแตะ ก็นี่เป็นบรรยากาศหน้างานนะครับประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับแล้วในคลิปต่อไปมีอิหยังสิให้พี่น้องเบิ่งนะครับอัปเดตอิหยังก็จังค่อยติดตามนะครับผม ไปแล้วครับพี่น้องครับสวัสดีครับ